เริ่มหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้เหมือนเราจะมารีวิวนมค่ะแต่แต่ผสมผสมกับนมแล้วก็โยเกิร์ตค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากชิมรสดีกันก่อนเลย ค่ะ ฝาก็เปิดอยู่ข้างยาสมัยค่ะ รสดีหอมอร่อยมากเลยค่ะแม่หวานชอบรสดีมาก โอเค เรามาเริ่มจาก ชิมรสโฟสกัดกันเลยค่ะ อืมโอ้โหดังแกรกดิสิ หอมอร่อยเหมือนกันนะคะมันก็ชอบสองรสดีเนาะ คลิปนี้มันจะต้องลาไปก่อนจะไปสัตว์เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ